ครับเป็นเรื่องคนสุดท้ายกำลังลงจากฐานแล้วครับพี่น้องครับครับทองภักดีครับ เป็นเรื่องเขาที่ถอดมงคลแล้วครับ ให้โชคให้หมานครับคือเก่าแล้วครับทองภักดี
ปิดไปแนวหน้าแท่ง เรียบร้อยนะครับเป็นคนสุดท้ายพระนรกจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่สถานนะครับลูกหลานทีมงานทองภักดี ทองภักดี ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ถ้าเวลาได้หลาย ขอทีมงานทองภักดีจงโชคดี3 2 1ไป เลย ที่นี่เลย การเดินทางดีนะครับ หลังฝนขึ้นก็ดีเลยที่ตั้งนี่ละตีนระหมุนนะครับ มันหมานเด้อจากยันดี แต่เบื้องต้นการเดินทางถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ อนาคตต้องมาต้องติดตาม
ทองภักดีครับ
ทองภักดี
เอาจีปลาไปแล้วพี่น้อง รุ่นหางครับรุ่นหาง มากหน่อยสักใดครับโปรดติดตามครับเพราะว่า
จังหวะจะเป็นตัวดีนะครับจังหวะแรกพัน
เป็นตัวสุดยอดมากๆครับ ทองภักดี
ที่เสื้อโผล่ไปก่อน
ครับพี่น้องครับหางทองภักดีครับ
เจ้าสีบันได
ครับ เบาเป็นเบาครับ
เดินกันได้จ๋าเลยนะ พี่น้องให้ความสนใจด้วย ทีนี้เราทำได้ ลุ้นนะครับ
ครับหางทองภักดีครับพี่น้อง
เดินนะครับเลข40ไหวไหม ไหวไหมอ้าวเริ่มฉลาดนะครับตัวนี้จะทำต่อหามือ เริ่มฉลาดเลยครับ เดินนะครับนี่ชัดเจน ตามลงมา
เพิ่ง
300 425 425
125